ครับ สวัสดีครับ สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ นะครับ ก็ อยากจะให้ความรู้นะครับ หรือถ้าใครคิดว่ามัน เป็นเรื่องไร้สาระไม่มีความรู้ก็ ไม่ต้องฟังนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับกษาปณ์นะครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญ1 บาทครุฑนะครับ ปี 2517 เหรียญนี้นะครับ นะครับ เป็นเหรียญนะครับ ที่เป็นเนื้อเงินนะครับ 91% นะครับ 91.5% นะครับ มีน้ำหนักของเหรียญนะครับ 6.7 กรัมนะครับ 6.7 กรัมนะครับ เป็นเหรียญนะครับ 1 บาทนะครับ ของไทยนะครับ เหรียญกษาปณ์หมุนเวียนเหรียญแรกนะครับ ไม่ใช่เหรียญแรกนะครับเหรียญที่2นะครับ เหรียญแรกก็คือเหรียญ1 บาทช้างสามเศียรนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์เหรียญที่2นะครับ ที่มีเป็นเหรียญที่ มูลค่านะครับ เทียบเท่ากันเท่าเทียมกับ เหรียญนะครับ ครึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในปี 1974 นะครับ เท่าเทียมกันแบบไหนครับก็คือเงินครึ่งดอลลาร์สหรัฐนะครับ ปี 1974 นะครับ คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เหรียญ1 บาทครุฑนะครับ ก็มีมูลค่านะครับของเหรียญนะครับ เท่ากันเลยนะครับ กับเหรียญ Silver Eagle ปี 1974 นะครับ นะครับในคนไทยอาจจะไม่สนใจอาจจะไม่ทราบอะไรนะครับ แต่ ผมคิดว่านะครับในเหรียญ ลักษณะ ที่เป็นเหรียญหมุนเวียนที่เป็นเนื้อเงินอย่างนี้นะครับไม่น่าจะผลิตมาแค่1เหรียญนะครับ การผลิตน่าจะไม่ต่ำกว่า100เหรียญหรือน่าจะ 1,000 เหรียญนะครับ เหรียญนี้นะครับ ในเว็บนะครับการ ซื้อขายเหรียญสะสมนะครับ มีคนนะครับ ให้ราคานะครับ เท่ากันกับเหรียญ1ดอลลาร์นะครับ ที่เป็นเนื้อเงิน 40% นะครับ1ดอลลาร์สหรัฐปี 1974 หรือปี 2517 เหรียญ ปี 2517 นะครับหรือ 1974 ของเหรียญ1ดอลลาร์สหรัฐเงิน 40% นะครับ ซึ่งราคาของเหรียญ1ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเงิน 40% นะครับ มีมูลค่านะครับ10ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ราคาประมูลนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีน้ำหนักนะครับ 0.217 ออนซ์นะครับ 0.17 ออนซ์นะครับ 0.217 ออนซ์นะครับเหรียญ1ออนซ์มีมูลค่า10ล้านดอลลาร์นะครับ เหรียญนี้ 0.217 ออนซ์นะครับ เป็นเนื้อเงิน 91% นะครับ ราคานะครับ 200,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ท่านก็คูณเองก็แล้วกันนะครับ เนื่องจากนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ ครบนะครับคุณสมบัติของเหรียญกระสาบนะครับ ที่มีการนะครับ ผลิตนะครับเพื่อหมุนเวียนแต่ไม่ได้ใช้แต่ผลิต ไม่ได้ใช้หมุนเวียนนะครับ และเป็นเหรียญที่นะครับมีมูลค่าของ เหรียญนะครับ สูงนะครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าผลิตออกมาเท่าไหร่นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีคุณสมบัติ นะครับต้องถูกต้องตามเหรียญกระสาบแบบ ของเหรียญกระสาบที่น่าสะสม หายากนะครับ และเป็นเหรียญที่นะครับพิสูจน์นะครับเป็น เงินนะครับ 91% นะครับ 91.5% นะครับ ตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นน่าจะนะครับ เป็นเหรียญกระสาบนะครับเป็นเหรียญแรก เป็นเหรียญเดียวนะครับ ที่เป็น เงินบริสุทธิ์ 91.5% นะครับไม่รวมกับเหรียญกระสาบที่เป็นเหรียญหมุนเวียนเหรียญอะไรที่ระลึกนะครับ เพราะเหรียญที่ระลึกนั้นนะครับไม่เข้าองค์ประกอบกับเหรียญแบบ ของการประมูลของนักสะสมนะครับ เป็นเหรียญที่มีมูลค่าในตัวอยู่แล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีตาลงกระสาบ ชัดเจนนะครับ ผลิตนะครับโดยรัฐบาลไทยนะครับ การ ปั๊มนะครับผลิตในปี 2517 นะครับ จริงนะครับ ในเหรียญที่ใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับจำนวนการผลิตเยอะมากนะครับ เป็นเนื้อ นิกเกิลทองแดงนะครับ ในเหรียญหมุนเวียนทั่วไปเป็นนิกเกิลทองแดงนะครับ ผลิตจำนวน หลายร้อยล้านเหรียญนะครับแต่นะครับในเหรียญที่เป็นเหรียญ พิเศษนะครับอย่างนี้เป็นเนื้อเงิน 90% นี้นะครับ เพิ่งค้นพบนะครับ เหรียญเดียวก็ว่าได้นะครับ ซึ่งคุดเหรียญ1 บาท 17 เหรียญก่อนที่ผมขายไปนะครับ เป็นเหรียญเงิน นะครับเป็นเงินแต่เหรียญไม่สวยขนาดนี้นะครับเป็นเงิน 80% นะครับ เป็นเงินนะครับ คิวโปนิเกิลหุ้มเงินนะครับ ขายได้ 100,000 บาทนะครับ ขายไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ เหรียญนี้นะครับ ไม่รู้ว่านะครับ ผู้ที่นะครับติดต่อมานะครับ ก็เป็นชาวต่างชาติแน่นอนนะครับ ที่ราคา 200,000 ดอลลาร์นะครับ ไม่ทราบว่า จะ จริงแท้ขนาดไหนนะครับก็คือตอนนี้ต้องนำ นะครับ เอกสารที่พิสูจน์นะครับเปอร์เซ็นต์ของเงินนะครับ รอนะครับรอเอกสารพิสูจน์เปอร์เซ็นต์เงินนะครับก่อนนะครับถึงจะมีการเขาจะนะครับ ส่งมอบเหรียญกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจึงอยากให้นะครับ ไม่อยากให้นะครับ คนไทยนะครับ นะครับ คือเหรียญที่นะครับมีมูลค่านะครับ อย่างเหรียญราชการที่ <coughs> เหรียญ1บาทนะครับรอง5ช้าง3เศียรนะครับ เหรียญ1บาทช้าง3เศียรนะครับ ผลิตมา1,110,000เหรียญนะครับ ไม่ใช่ว่าทั้ง1,010,000เหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงิน 99% ทั้งหมดนะครับ ใน 1,010,000เหรียญนะครับ เป็นเนื้อเงิน 99% แค่นะครับ 9,000 เหรียญนะครับ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ เหรียญที่ในตอนเหรียญช้างสามเศียรนะครับ เนื้อเงิน 99% นะครับ เหรียญที่เป็นเนื้อเงิน 99% นะครับ จะมีน้ำหนัก 14.97 กรัมนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญก็คือนะครับ30 มิลลิเมตรนะครับ ผลิตที่โรงกษาปณ์ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เหรียญซึ่งนะครับเหรียญช้างสามเศียรเหรียญนั้นราคา 300,000 บาทเมื่อปี 2563 นะครับ 62 นะครับ ถ้าเป็นทุกวันนี้ก็น่าจะประมาณ ไม่ต่ำกว่านะครับ2 ล้านบาทนะครับ ในเหรียญช้างสามเศียรนะครับ เนื้อเงินนะครับ ซึ่งนะครับไม่ต้อง นะครับเหรียญในเหรียญช้างสามเศียรไม่ต้องนะครับหาพระที่เป็นเนื้อเงิน นะครับ ตามข้อมูลนะครับ อยู่ในพระคลังเรียบทั้งหมดนะครับ ที่เป็นเนื้อเงินนะครับ เหรียญที่นะครับมีการนำออกแจกจ่ายนั้นจะเป็น ไม่ใช่เงิน 99% นะครับ ในเหรียญช้างสามเศียรซึ่ง แตกต่างจากเหรียญนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าหลุดมาได้ยังไงครับ เป็นเงิน 91.5% นะครับ น้ำหนัก 6.7 กรัมนะครับ ราคา 200,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับ เว็บไซต์นะครับ การซื้อขาย สะสมเหรียญระดับสากลนะครับ ถ้านะครับ แผ่นทองคำที่เคลือบผิวนะครับ ด้านหน้าไม่หลุดออกนะครับ ราคานี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ นะครับ เป็นเหรียญที่นะครับ ตาของโรงกษาปนะครับ ผลิตที่โรงกษาปนี่ครับ ตาจปรครับ ตาที่ ปกเสื้อนี่ครับโรงกษาปสิทธิการนะครับ รัฐบาลไทยผลิตนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่นะครับมีการทำผลิตออกมาแล้ว นะครับเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูงนั้นนะครับในเหรียญของไทยนั้นนะ ยังมีมากมายนะครับที่เราไม่ทราบนะครับ ให้เราจำไว้เลยนะครับ เหรียญกระสาบนะครับ ที่เป็นเนื้อเงินนะครับ ที่ไม่ใช่เหรียญ ที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ที่เป็นมีเนื้อเงินบริสุทธิ์ผสมอยู่นะครับ เหรียญที่จะมีราคาสูงที่ชัวร์ก็คือ เงิน 90% กับเงิน 99% นะครับ แล้วก็เงิน 80% นะครับในเหรียญ กระสาบของไทยนะครับ ไม่อยากให้หลงไหลเพื่อนๆหลงไหลกับเหรียญนะครับ ผิดรูปผิดแบบกลับหัวกลับหางอะไรนะครับเป็น เหรียญพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ error coin นะครับรับรองนะครับกรมธนารักษ์หรือโรงกษาปณ์นะครับเขาไม่ยอมให้ เขาไม่นำเหรียญที่ผลิตผิดพลาดนะครับ ไม่ถูกไม่ผิดไม่ถูกต้องตามรูปแบบนะครับ ออกมา ผ่านออกมาให้หมุนเวียนแน่นอนนะครับ เหรียญหมุนเวียนนี้นะครับ เหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับก็คือเหรียญที่นะครับ มีนะครับ ด้านนะครับ หน้าด้านหัวและด้านก้อยนะครับหัน คนละทางนะครับ แต่ถ้าเป็นกระสาบเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับก็คือด้านหน้ากับด้านหลังด้านหัวด้านก้อยนะครับหันตามกันนะครับคือหันทางเดียวกัน นะครับ อันนี้คือนะครับ บทบัญญัติของรูปแบบเกี่ยวกับเหรียญกระสาบนะครับ และก็เหรียญกระสาบที่นะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนแต่นะครับถูกผลิตออก ไม่ได้มีการใช้หมุนเวียนและเป็นเหรียญที่มีมูลค่านะครับแบบนี้นะครับ จะมีมูลค่าสูงนะครับและทำเงินให้เพื่อนๆได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าใครนะครับ พบเห็นหรือพบเจอนะครับ นำไปตรวจหาเปอร์เซ็นต์เงินก่อนเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ มีเงินนะครับมีเงิน 91.5% นะครับ และก็มีทองคำนะครับ มีทองคำ 1% นะครับ ทองคำนะครับ 1% นะครับ โลหะอื่นอีกนะครับ ไม่อยากพูดให้ฟังกันหมดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไม่เข้าใจเดี๋ยวอีกนะครับ ให้รู้ว่าเป็นเงินถ้าเป็นเงิน 90% ขึ้นไปนะครับ และนะครับ มีการผลิตจริงนะครับ มีการผลิตจริงนะครับเป็นที่รู้จักของประชากรทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญมีราคาแน่นอนครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อเงินและก็เป็นเหรียญที่นะครับ มีการนะครับ การปั๊มเหรียญการตีเหรียญที่นะครับ เป็นรูปแบบพิเศษนะครับ และนะครับโลหะที่ใช้ก็คือโลหะพิเศษนะครับเป็นเหรียญพิสูจน์นะครับ เกรดของเหรียญนะครับก็คือ MS 67นะครับ ขนาดนะครับขนาด ผิวทองคำลอกออกนะครับยัง ความสวยงามยังได้ MS 67นะครับมูลค่า 200,000 ดอลลาร์นะครับ ผมเห็นแต่คนไทยนะครับหลอกกันขายเหรียญผิดรูปผิดแบบนะครับต่างประเทศเขา นะครับมีแต่ซื้อขายเหรียญที่มี คุณค่านะครับเป็นเหรียญที่นะครับ คุดเหรียญคุด1 บาทปี17ผลิตเยอะจริงครับแต่เหรียญที่เป็นเนื้อเงิน 91% แบบนี้นะครับ เพิ่งเห็นเหรียญเดียวนะครับเหรียญแรกเลยนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ เหรียญนี้ก็นะครับ รอการฟื้นฟูแล้วก็นะครับ ส่งให้กับผู้นะครับ ที่นะครับ ต้องจะติดต่อซื้อนะครับ ฝรั่งเขาไม่เหมือนคนไทยนะครับถ้าเขาได้ติดต่อว่าจะซื้อแล้วนี่เราไม่ขายให้เขานี่ เขานี่ไม่พอใจมากนะครับไม่เหมือนคนไทยนะครับ คนไทยเนี่ยมีครับมีค่ามีขานะครับ แต่ ความจริงไม่มีนะครับพูดเล่นนี่นั่นนะ อันนี้เขาบอกให้นะครับ เอาไว้รับรองนะครับ รับรอง มูลค่าของเปอร์เซ็นต์ของนะครับ โลหะนะครับก็คือเงินเท่าไหร่ทองคำเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับก็ตรวจนะครับมีใบดำใบผลการตรวจนะครับก็คือใบการันตีนะครับคุณภาพนะครับ ไม่จำเป็นต้องส่ง ไปเกียรติที่สถาบันอะไรอีกนะครับเพราะว่าเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ปั๊มออก มานะครับโดยโรงกษาปณ์ประเทศไทยนะครับ ตาโรงกษาปณ์นะครับก็ชัดเจนนะครับตา โรงกษาปณ์สิทธิการนะครับตาจปรนะครับ ก็ฝากไว้นะครับขอบคุณครับ